อาจารย์เศรษฐ์แห่งคณะโหรพระปคนธรรพนำทัพรับรางวัลเณศไอยรา เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ชมรมสมาพันธ์สื่อสารมวลชนแห่งประเทศไทย ร่วมกับมูลนิธิสร้างสรรค์สังคมไทย จัดงานเพลสอวอร์ด สองพันยี่สิบสอง เณศไอยรา เพื่อมอบให้แก่บุคคล องค์กร นักธุรกิจ รวมถึงผู้ประกอบกิจสื่อสารมวลชนในทุกแขนง ที่ดำรงตนประกอบหน้าที่การงานจนประสบความสำเร็จ รวมทั้งปฏิบัติตนอันเป็นประโยชน์ที่ดี จนเป็นที่ยอมรับของสังคมและประเทศชาติ ณ โรงแรมอมรีดอนเมืองกรุงเทพ โดยบุคคลองค์กรนักธุรกิจที่ผ่านเกณฑ์การคัดเลือก และพิจารณาจากเหล่าคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ ให้เข้ารับรางวัลเณศไอยรา ในสาขารางวัลกิตติมศักดิ์ด้านส่งเสริมศาสนาพิธี คืออาจารย์เศรษฐ์แห่งคณะโหรพระปคนธรรพซึ่งภายในงานดังกล่าว ทางอาจารย์ยังได้เป็นผู้ทำพิธีบวงสรวงถ้วยรางวัลภายในงานนี้ด้วยค่ะ
ผมอาจารย์เศรษฐ์ แห่งคณะโหรพระปคนธรรพ นะก็รู้สึกเป็นเกียรติและยินดีมากนะครับที่ได้รับรางวัลในวันนี้แล้วก็พระพิฆเนศเนี่ยเป็น เป็นเทพที่เราได้ สักการะบูชาและรักมา ตลอดอยู่แล้วเพราะเราทำหน้าที่เป็นโหรเป็นพราหมณ์ในการบวงสรวงพิธีกรรมต่างๆตามวัฒนธรรมตั้งแต่โบราณนานมาแล้วครับ
ค่ะ ค่ะ
พิธีกรรมกับโหราศาสตร์เนี่ยคนละเรื่องกันนะฮะ
ค่ะ
แต่ว่าเราก็มีความรู้ในในด้านนี้ด้วยกันคือ ในการทำพิธีกรรมเนี่ยก็อาจจะหลีกหนีเรื่องของโหราศาสตร์ไปไม่ได้เพราะว่ามันจะต้องมีเรื่องของฤกษ์ยามในการที่จะทำให้เหมาะสมเสริมดวงชะตา ให้กับทางเจ้าภาพ นะครับถูกวันถูกเวลา นะครับทำให้หนุนดวงต่างๆเป็นความเชื่อมาแต่โบราณแล้วก็เป็นวัฒนธรรมไทยมาตั้งแต่โบราณแล้วนะครับในการในการทำพิธีกรรมต่างๆเนี่ยอย่างเหมือนเช่นชาวจีนที่มีประเพณีตรุษจีนอย่างเงี้ยนะครับของเราก็จะเป็นประเพณีบวงสรวงเทพธิดาศาลหลักเมืองนะครับศาลศาลพระภูมิศาลพระพรหมตามโรงงานตามหน่วยงานห้างร้านต่างๆที่ทำอยู่ทุกปีซึ่งจะเป็นประเพณีที่ดีงามที่จะทำให้ ลูกน้องพี่น้องพ่อแม่ญาติสนิทมิตรสหายได้มาร่วมกันในวันนั้นนะครับแล้วก็บวงสรวงองค์เทพเทวาเพื่อขอพรให้เป็นมงคลในการที่จะทำมาค้าขายหรืออะไรก็ตามให้อยู่ในศีลธรรมอันดีงามนะครับและผมก็เป็นตัวแทนของโหรพระปคนธรรพที่จะออกมายืนอยู่ตรงนี้เพื่อสืบสานวัฒนธรรมไทยนี้ต่อไปครับผม
ค่ะตรงจุดตรงจุดเนี้ยค่ะหลายๆคนอาจจะคิดว่าคนรุ่นใหม่อาจจะไม่ค่อยมีความเชื่อแต่จริงๆแล้วคนรุ่นใหม่เนี่ยคือเขามีความเชื่อตรงส่วนนี้มากน้อยขนาดไหนคะ
ค่ะ
จริงๆคนไทย ปลูกปลูกฝังความเชื่อมาแต่นมนานแล้วล่ะครับอย่างทุกวันนี้ท้าวเวสท้าวเวสสุวรรณเนี่ยก็เป็นเป็นเป็นยุคที่ทุกคนก็เริ่มรู้จักนะฮะจากจริงๆก็มีมานานละแต่คนไทยเพิ่งจะมารู้จักกันหลายๆท่านซึ่งคนไทยจริงๆมีความเชื่อมานานแล้วก็เป็นสิ่งที่สวยงามนะผมมองว่าเป็นสิ่งที่สวยงามไม่ไม่ไม่ใช่ความงมงายเพราะว่าชาติอื่นๆเนี่ยที่เขามีวัฒนธรรมอ่ะเขามาหล่อหลอมอยู่ที่เมืองไทยทั้งนั้นเลยตั้งแต่โบราณมาแล้วไม่ว่าจะเป็นอักขระขอมจนมาถึงเรื่องของการบวงสรวงองค์เทพเทวาต่างๆที่ได้รับวัฒนธรรมจากที่ที่อื่นมาแต่มาเกิดความสวยงามและความงดงามที่บ้านเราที่คนเฒ่าคนแก่ครูบาอาจารย์แต่โบราณเนี่ยเขาทำมาตั้งนานแล้วแล้วคนยุคใหม่เนี่ยอาอาจจะไม่ได้รู้จักมากกว่าพอเมื่อได้รู้จักแล้วได้สัมผัสแล้วจริงๆเป็นความสวยงามมากเพราะในการที่ผมเป็นโหรในที่นี้คณะโหรพระปรคนธรรพเราก็จะมีวงปี่พาทย์ประจำที่ไปออกงานพิธีต่างๆทำให้คนรุ่นใหม่ได้ซึมซับความเป็นเสียงดนตรีของเพลงปี่พาทย์และสนใจการเรียนเรื่องของดนตรีไทยเข้ามาด้วยนะครับซึ่งผมไม่อยากให้ไม่อยากให้ความสวยงามตรงนี้หายไปจากประเทศไทย
ค่ะ
ครับผม
ค่ะแรงบันดาลใจในการเข้าช่วยเหลือบุคคลต่างๆอะค่ะอยากทราบ
แรงบันดาลใจที่ผมผมคิดว่าคนไทยเราต้องการความเชื่อมั่นต้องการความมั่นใจแล้วก็มีความศรัทธาอยู่แล้วในองค์เทพเทวา
ค่ะ
นะครับแต่ไม่รู้ว่าทำแบบไหนผิดหรือทำแบบไหนถูกอ่าผมก็เลยอยากจะออกมาเป็นส่วนหนึ่งในการที่เป็นครูโหรพระประโคนทัพที่จะอ่าออกมาบวงสรวงเป็นเจ้าพิธีให้กับทุกๆท่านแล้วก็จริงๆแล้วเราออกมาทำตรงนี้ทุกคนนะมีมีรายได้มีอาชีพเป็นของตัวเองอยู่แล้วแต่ตรงเนี้ยเป็นงานอดิเรกเราทำโดยไม่ไม่หวังผล
ค่ะ
นะนอกจากมีมีเพียงค่าครูยี่สิบสี่บาทเท่านั้นนะครับส่วนที่เราทำมาหลายๆท่านเขาก็ให้ตามจิตศรัทธานะครับแล้วก็พอเราได้จากความเป็นจิตศรัทธาแล้วเราถึงรู้ว่าจริงๆแล้วอ่ะคนไทยรักการบวงสรวงองค์เทพเทวาแล้วก็มีความศรัทธาในตรงนี้ผมก็รวบรวมเงินต่างๆที่ทุกคนมีจิตศรัทธานี่แหละไปสร้างพระองค์ปฐมตามวัดวาต่างๆล่าสุดนี้ก็เป็นพระองค์ปฐมที่วัดวังสมบูรณ์ที่สระแก้วในวันที่สิบสามกรกฎาคมเวลาประมาณสิบ สิบสามจุดศูนย์หนึ่งนะครับผมก็จะเป็นเป็นเจ้าพิธีในการบวงสรวงเททองหล่อพระจากเงินที่ทุกๆท่านทำบุญกันเข้ามานี่แหละครับเป็นผมร่วมจะเป็นสะพานบุญให้นะครับแล้วก็จะเอามาทำบุญกันตรงนี้นะครับ
ค่ะข้อปฏิบัติในการที่จะทำพิธีบวงสรวงมีอะไรยังไงบ้างคะ
จริงๆแล้วมีจิตศรัทธาแล้วก็ ไม่จำเป็นว่าจะต้องใช้เงินเยอะมากมายหลายๆคนเข้าใจว่าหุ้ยบวงสรวงนี่ต้องใช้เงินมากเลยนะ เอาตามศรัทธาที่เรามีไม่จำเป็นว่าจะต้อง ต้องมีครบทุกอย่างเพราะองค์เทพเทวาท่านเห็นความปรารถนาแล้วเนี่ย นะเรากล่าวคำขออ้อนวอนกล่าวคำ องค์การอย่างถูกต้องตามลำดับพิธีการแล้วถ้าทุกอย่างเนี่ย ทำให้เราเจริญก้าวหน้าได้แล้วเราอยู่ภายใต้ศีลธรรมอันดีด้วย ท่านก็จะมาดลจิตดลใจให้เราทำให้ดีขึ้นในภายภาคหน้าเองแหละครับแล้วทุกๆครั้งที่ผมทำแล้วทุกๆที่ที่ผมไป ผ่านไปทุกปีเนี่ยเขาก็จะกลับมาทำใหม่แล้วใหญ่กว่าเดิมเสมออันนี้เราอันนี้เราเห็นด้วยตัวของเราเองนะฮะมันอาจจะไม่ใช่เป็นเรื่องของวิทยาศาสตร์ที่จะหาคำตอบหรือเก็บสถิติได้แต่ว่าเป็นความเชื่อที่ ทำกันมาตั้งแต่โบราณแล้วแล้วก็เป็นวัฒนธรรมที่สวยงามบางบางท่านที่ได้ทำแล้วเขาก็มีความรู้สึก อิ่มใจที่ได้เจอที่ได้เจอพี่น้องลูกน้องญาติสนิทมิตรสหายมารวมตัวกันทำในวันนี้ นะครับ
ค่ะสุดท้ายนี้อยากให้พูดถึงเรื่องแบบหลายๆคนสนใจที่อยากจะทำการพิธีสำคัญหรือว่าอยากเอ่อทำสมโภชหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ค่ะสามารถติดตามหรือว่าติดต่อได้ทางช่องทางไหนได้บ้างคะ
ก็ ติดต่อได้ที่ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด สอง สี่ สาม สาม เก้า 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 เจ็ด นะครับเบอร์อาจารย์เศรษฐ์โหรพระปคนธรรพแล้วก็สามารถติดตามได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท บวงสรวงไทย ดอท คอม พิมพ์เป็นภาษาไทยได้เลยนะครับ บวงสรวงไทย ดอท คอม ก็สามารถติดต่อผมโดยตรงได้หรือว่าในใน Facebook ของผมเองก็จะเป็นชื่อ เศรษฐ์ฉัตรประเทืองกุลนะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาทาง inbox ได้ครับยินดีทุกช่องทางครับผม